สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องมารู้ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันก่อนนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะทำให้ไนโตรเจนในดินมีมากขึ้นทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ถ้าใช้ทางใบนะคะ ก็จะทำให้พืชมีใบสีเขียว นอกนั้นนะคะ ก็ยังใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำเสียนะคะเราสามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยบำบัดน้ำเสียได้นะคะ ทีนี้วันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น2วิธีนะคะ ก็คือกรณีที่1นะคะ วิธี ไม่มีหัวเชื้อนะคะ แล้วก็มีหัวเชื้อนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ 1 มีไข่ไก่นะคะ 2 ผงชูรส 3 น้ำปลานะคะ 4 แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำกรองเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำกรอง ถ้าเรามีน้ำ ประปานะคะ หรือว่า น้ำบาดาลอย่างนี้นะคะ ต้องไปตากแดดไว้1สัปดาห์ก่อนนะคะ ถึงจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ตอกไข่ไก่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณ ปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วเหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เหมือนเราทอดไข่เจียวเลยนะคะ แค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ ตีไข่ไก่ให้ละเอียดนะคะ พอเราตีไข่ไก่ให้ละเอียดนะคะ เราก็ จะนำไปหยอดตรงน้ำสะอาดนะคะมาดูวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็คือในกรณีที่เรามีหัวเชื้อของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เป็นแล้วใส่ใน ขวดน้ำที่สะอาดนะคะ เติมลงไปเลยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หยดลงไปเลยนะคะ เติมไปอีกได้นะคะ กะปริมาณเอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็นำไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น หัวอาหารให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เติมไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝา เขย่านะคะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือกรณี ที่เรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็จะนำไปตากไว้ประมาณ2สัปดาห์นะคะ พอมันแดงได้ประมาณเท่านี้ก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลยนะคะ ส่วนกรณีที่2นะคะ ถ้าสมมติว่า ไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็ นำ อาหารที่เราทำไว้นะคะ ก็คืออาหารจุลินทรีย์นั่นก็คือมีไข่ไก่มีน้ำปลา มีผงชูรสที่เราตีให้ละเอียดนะคะ คนให้ละเอียดนี่เราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ตัวนี้นะคะจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าตากแดดทิ้งไว้นะคะ ก็จะประมาณ1เดือน น้ำก็จะเริ่มเข้มแล้วก็แดง ตรงนั้นก็คือใช้ได้ แต่ตรงนี้นะคะก็จะประมาณ2สัปดาห์นะคะ แต่ตัวนี้ก็คือทิ้งไว้ประมาณ1เดือน ตากแดดไว้นะคะ เขย่าก่อนนะคะเพื่อนๆ เขย่าให้เข้าให้เป็นละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะนำไปตากแดดไว้นะคะ แค่นี้ทำง่ายๆนะคะ ปริมาณการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ 1 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตรนะคะ สามารถนำไปฉีดพ่นพืชนะคะ ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่สนใจในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย